เคยตั้งคำถามกันไหมครับว่าในโลกของการลงทุนที่มีกลยุทธ์มากมายเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีปรัชญาหลักๆ ที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วอยู่ 2 ทาง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ นี่แหละครับคือคำถามตั้งต้นที่สำคัญที่สุดเลย สมมุติว่ามีหุ้นตัวหนึ่งกำลังร้อนแรงมาก ทุกคนพูดถึงทุกคนแห่กันเข้าไปซื้อคำถามคือเราจะทำยังไง จะกระโดดเข้าไปร่วมวงด้วย หรือว่าจะเดินหนีออกมาเงียบๆคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะบอกว่าเราเป็นนักลงทุนสายไหน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ปรัชญาแรกกันก่อน ผมขอเรียกคนกลุ่มนี้ว่านักโต้คลื่นครับ พวกเขาคือกลุ่มคนที่เชื่อในพลังของโมเมนตัม เชื่อในการไปกับกระแสที่เชี่ยวกรากของตลาด คติประจำใจของเหล่านักโต้คลื่นก็คือประโยคคลาสสิกนี้เลยครับ The trend is your friend หรือแปลง่ายๆว่า แนวโน้มคือเพื่อนแท้ของเรา คือถ้าคลื่นลมมันกำลังพัดไปทางไหน เราก็แค่โต้ไปตามทางนั้น อย่าไปพยายามฝืนมันครับ แล้วการลงทุนตามแนวโน้มหรือ Trend Following มันคืออะไรกันแน่ จริง ๆ แล้วหัวใจของมันง่ายมากเลยครับ คือกลยุทธ์นี้เขาจะไม่พยายามเดาอนาคต ไม่ได้มานั่งเดาว่าตรงไหนคือจุดต่ำสุด หรือตรงไหนคือจุดสูงสุด แต่จะรอให้ตลาดเป็นคนบอกเองครับ พอเห็นทิศทางชัดๆแล้วว่าคลื่นกำลังมา ก็แค่กระโดดขึ้นไปบนกระดานแล้วโต้ไปกับมัน แล้วเขาทำกันยังไง มันมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับหนึ่งเลยคือต้องยืนยันให้ได้ก่อนว่าคลื่นมาจริงไม่ได้คิดไปเอง ก็จะใช้เครื่องมือทางเทคนิคต่างๆ มาช่วยดู พอชัวร์แล้ว 2 คือซื้อแพงครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด เขาจะซื้อตอนที่ราคามันวิ่งขึ้นมาแล้วนี่แหละ เพื่อที่จะไปขายแพงกว่าในขั้นตอนที่ 3 แต่อันที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือข้อ 4 ตัดขาดทุนให้ไวครับ ถ้าเห็นท่าไม่ดีว่าคลื่นมันจะม้วนกลับ ต้องรีบหนีออกจากตรงนั้นทันที ข้อดีของการเป็นนักโต้คลื่นนี่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามันคือโอกาสทำกำไรแบบมหาศาลเลยนะครับ ลองนึกภาพตามว่าถ้าเราจับเทรนด์ใหญ่ ๆ ที่มันวิ่งยาวๆได้ถูกตัวนะกำไรมันจะวิ่งไปเรื่อยๆ แบบสุดๆ ไปเลย แล้วที่สำคัญคือทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์ชัดเจน ไม่ต้องใช้อารมณ์เยอะทำตามระบบไป แต่แน่นอนว่ามันก็มีข้อเสีย กลยุทธ์นี้จะลำบากมากตอนที่ตลาดมันนิ่ง ๆ ไม่ไปไหน หรือที่เรียกว่าตลาด sideway ครับ มันเหมือนนักโต้คลื่นที่ไปทะเลแล้วเจอแต่วันที่คลื่นสงบอะครับ ก็จะเจอแต่การเข้าๆออกๆขาดทุนจุกจิกไปเรื่อยๆ แถมยังต้องทำใจไว้เลยว่า จะไม่มีทางได้ซื้อที่ราคาต่ำสุด หรือขายที่ราคาสูงสุดของรอบได้เลย เอาละครับ พักเรื่องการโต้คลื่นไว้ก่อน ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับนักลงทุนอีกประเภทหนึ่งที่คิดตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง ผมขอเรียกคนกลุ่มนี้ว่านักล่าสมบัติครับ ปรัชญาของคนกลุ่มนี้สรุปได้ดีที่สุดด้วยคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตเลยครับ ที่ว่าจงกลัวในยามที่คนอื่นโลภและจงโลภในยามที่คนอื่นกลัว มันคือการมองหาโอกาสในที่ที่คนอื่นเห็นแต่ความพังพินาศครับ คือหัวใจของนักลงทุนสายสวนกระแสหรือ Contrarian เนี่ยนะครับ คือความเชื่อที่ว่าตลาดมักจะโอเวอร์เกินไปเสมอ เวลาดีใจก็ดีใจสุดๆ เวลาตกใจก็กลัวกันหัวหด และไอ้ความสุดโต่งทางอารมณ์ของคนส่วนใหญ่นี่แหละ ที่มันสร้างของดีราคาถูกขึ้นมาให้นักล่าสมบัติได้เข้าไปเก็บ วิธีการของนักล่าสมบัติก็จะคนละเรื่องกับนักโต้คลื่นเลยครับ เขาจะเริ่มจากการมองหาสินทรัพย์ที่คนอื่น ยี้กันหมดที่ราคาร่วงระนาวข่าวร้ายเต็มไปหมด จากนั้นก็เข้าไปทำการบ้านอย่างหนักเลยครับ ขุดคุ้ยดูปัจจัยพื้นฐานว่า จริง ๆ แล้วบริษัทมันดีหรือเปล่า ถ้าเจอว่ามูลค่าที่แท้จริงมันสูงกว่าราคาตอนนี้เยอะมาก เขาจะเข้าไปซื้อตอนที่คนอื่นกำลังเทขายนี่แหละ แล้วก็รอครับ อดทนรออย่างเดียวเลย บางทีเป็นปีๆรอจนกว่าคนอื่นจะกลับมาเห็นคุณค่าของมัน แล้วรางวัลของความกล้าและความอดทนนี้คืออะไร ก็คือผลตอบแทนที่มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับ เพราะการซื้อของตอนที่มันไม่มีใครเอาเนี่ยแหละ มันหมายถึงการได้ต้นทุนที่ต่ำมากๆ พอมันกลับมาเมื่อไหร่ ผลตอบแทนมันก็เลยอาจจะเป็นหลายเด้งเลยทีเดียว แต่ต้องย้ำดัง ๆ เลยนะครับว่านี่คือเกมที่เสี่ยงสูงมาก ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือการรับมีดที่กำลังร่วงครับ คือไอ้ที่คิดว่าเป็นของถูกจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นของที่กำลังจะเจ๊งจริง ๆ ก็ได้ แถมยังต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆ ที่จะทนเห็นพอร์ตตัวเองแดงเถือกเป็นปีๆได้โดยไม่ถอดใจไปซะก่อน โอเคครับ ตอนนี้เรารู้จักนักสู้ทั้งสองฝั่งแล้ว ทั้งนักโต้คลื่นและนักล่าสมบัติ ถึงเวลาจับทั้งคู่มายืนประจันหน้ากัน แล้วเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลยครับว่า มันต่างกันยังไง ดูตารางนี้สิครับ โอ้โห ชัดเจนมากเลยว่าทุกอย่างแทบจะอยู่คนละขั้วกันหมดเลย ปรัชญา สัญญาณซื้อ สัญญาณขาย เครื่องมือที่ใช้ อย่างฝั่ง Trend Following เขาจะซื้อแพงตอนที่เห็นเทรนด์ชัดแล้ว โดยใช้เทคนิคช่วยดู แต่อีกฝั่ง Contrarian จะรอซื้อถูกตอนที่ราคามันดิ่งเหว โดยใช้ปัจจัยพื้นฐานเป็นหลัก แม้แต่ความท้าทายก็ยังต่างกันเลยครับ ฝั่งหนึ่งต้องทนกับการขาดทุนจุกจิกบ่อยๆ อีกฝั่งต้องทนกับแรงกดดันทางจิตใจมหาศาล พอเห็นการเปรียบเทียบกันแบบนี้แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วสรุปอันไหนมันดีกว่ากันล่ะคำตอบก็คือ ไม่มีครับ ไม่มีกลยุทธ์ไหนที่ดีกว่าอีกอันแบบสมบูรณ์แบบ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือกลยุทธ์ที่เข้ากับเราที่สุดต่างหากครับ มันคือการเลือกเครื่องมือที่เหมาะกับนิสัยและวินัยของเราเอง ลองถามตัวเองดูนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีวินัยสูงมากๆ ทำตามระบบได้เป๊ะๆ โดยไม่ให้อารมณ์มาปน ถ้าชอบดูกราฟมากกว่าการอ่านงบการเงินเป็นเล่มๆ แล้วก็ยอมรับได้กับการขาดทุนเล็กๆ น้อยๆ เพื่อรอแจ็คพอตก้อนใหญ่ เส้นทางของนักโต้คลื่นอาจจะใช่สำหรับเราเลย แต่ถ้าเป็นคนที่สนุกกับการขุดข้อมูลเชิงลึก เชื่อมั่นในบทวิเคราะห์ของตัวเองมากกว่าใคร มีจิตใจที่นิ่งพอจะอดทนรอเป็นปีๆได้ และก็รู้สึกตื่นเต้นท้าทายกับการเข้าไปช้อนซื้อของตอนที่ตลาดกำลังแพนิค ถ้าเป็นแบบนี้ นักล่าสมบัติอาจจะเป็นแนวทางที่ตอบโจทย์มากกว่า เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนมันไม่ใช่แค่สูตรคณิตศาสตร์ แต่มันคือภาพสะท้อนของวิธีคิดและตัวตนของเราเองเลย และนี่ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆครับ ว่าเบื้องหลังการตัดสินใจซื้อซื้อขายขายทั้งหมดนั้น กลยุทธ์ที่เราเลือกใช้ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่กันแน่